หลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ยานนาวาได้รวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลอาญากรุงเทพใต้ออกหมายจับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการขายอาวุธปืนให้เด็กชายวัย 14 ปีก่อเหตุกราดยิงในห้างสยามพารากอนจนทำให้มีผู้เสียชีวิต 2 รายและบาดเจ็บจำนวนมากค่ะซึ่งประกอบด้วย 3 คนคือ 1. คนที่ขายปืนออนไลน์ 2. คนที่กดเงินที่ตู้ ATM และ 3. คนที่ดัดแปลงอาวุธปืนค่ะในฐานความผิดร่วมกันจำหน่ายอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตเบื้องต้นอยู่ระหว่างติดตามจับกุมตัวค่ะต่อมามีรายงานว่าผู้ต้องหาทั้ง 3 รายประกอบด้วยนายปิยบุตรสงวนนามสกุลอายุ 30 ปีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้ที่จจาน 931/2566 นายสุวรรณหงษ์สงวนนามสกุลอายุ 44 ปีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้ที่จจาน 932/2566 และนายอัครวิทย์สงวนนามสกุลอายุ 22 ปีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้ที่จจาน 933/2566 ข้อหาร่วมกันจำหน่ายอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะล่าสุดกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดยะลาได้รับการประสานจากสืบสวนนครบาลจึงส่วนที่กำลังชุดปฏิบัติการสืบสวน1และชุดปฏิบัติการสืบสวนกองกำกับสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดยะลาเข้าจับกุมนายสุวรรณหงษ์สงวนนามสกุลและนายอัครวิทย์สงวนนามสกุลจึงนำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางลงที่สภ.ยะลาเพื่อนำตัวส่งสน.ยานนาวาเพื่อดำเนินการต่อไปส่วนนายปิยบุตรอยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ